ดูเป็นไง โอ้หกหกร้อยคนเลยเหรอ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับผม Hi Left from ยู เอส เอ Hi อยากให้มาเบตงอีกไว้เดี๋ยวมีงานไว้เจอกันนะครับผม เพิ่งดูละครจบใช่ เพิ่งดูจบเหมือนกันครับ พอจบเสร็จผมก็เพิ่งเพิ่งไปอาบน้ำมา ละครสนุกมากค่ะ ขอบคุณมากครับ รีดพี่โด ผมยาวจังใช่ อันนี้แบบ เพิ่งไปทำมา เพิ่งไปทำผมร้าน ร้านทำผมแถวแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละ ตอนทำใช่ไหมก็เราก็ นอนไปพอทำเสร็จ เอ้าตื่นมาผมยาวเฉยเลย คิดดูดิ อยากฟังพี่โดร้องเพลงหน้าหน้าทอง พักก่อนไหมคะ <laughs> ใช่ไหมเพิ่งดูละครจบกันใช่ไหมครับผม เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป ถ้าถ้าใครว่างนะไปเจอกันเยาวราชนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็จะมีมีผมมีพี่อานมีพี่จีน มี มีอะไรมีพี่ริว มีพี่ตะไมายนะครับผม ไปเจอกันได้พรุ่งนี้นะเยาวราช ผมยาวสวยไหม ว่าจะไว้ผมยาวสักไหนเป็นไง เข้ากับหน้าไหม สมควรแล้วคืออะไรคือชื่อเพลงใช่ไหม <laughs> อยากเจอแต่ไม่ไม่ว่างไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะน่าจะได้มีโอกาสเจอกันอีกบ่อยๆเนาะ รอยยิ้มพิมพ์ใจไม่ไหวเลยขอบคุณครับ แตงหวานจะเรียกพ่อพิมพ์วันไหนรอดูครับผมรอดูนะ ดีเจป้อมสวัสดีครับดีเจป้อมดีเจป้อมต้องเปิดเพลงนะครับผม พี่บอสไม่มาด้วยไลฟ์ด้วยเหรอไม่รู้เหมือนกันวันนี้ว่างหรือเปล่า อยากเห็นพี่โดเมาพี่โอ๊ตนะโอ้ผมไม่ใช่คนขี้เมาคนอื่นนะสิก็พี่โอ๊ตน่ะเหรอพี่โอ๊ตก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่เอาไม่เอา ลุงพิมพ์ ทำไมมาดึกจังเมื่อกี้นั่งดูละครนะผมเมื่อกี้นั่งดูละครนะ มาหาน้องที่พัทยามา ไปแล้วได้อะไรอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็มีแบบคิวแบบเดินสายโปรโมทละครนะครับผม ขอเช็ดผมแป๊บผมยังไม่แห้ง ไม่ได้เป่าผมสระผมเมื่อกี้ มันดูยุ่งยุ่ง ยังไม่แห้งเลย อ่าผมสั้นแล้ว <laughs> พี่พีมเป็นแฟนคลับพี่พีมนะขอบคุณมากครับผม แล้วก็ดูรายการต่ออ้าวรายการผมต่อเหรอ อยากเป่าผมให้จัง ตัดผมแล้วดิเป็นไงล่ะ ผมตัดผมเร็วปะ แป๊บเดียว สั้นเลย Good night go and sleep Good night จ้า เดี๋ยวผมไล่ไล่อ่านไม่ทันขอโทษนะเมื่อกี้เห็น มีใครแวบๆ ขอโทษนะบางบางผมอ่านไม่ทันจริงๆขอโทษครับ อ้าวเหมหวัดดี คิดถึงกันไหมคิดถึง ทำอะไรอยู่อ่ะ เคยจัดฟันมาไหมครับไม่เคยครับ ฟันผมยังเลี้ยงเฉยเลยเห็นนะ ไม่แพงมาไม่แพงมา ไม่แพงว่างหรือเปล่า ไม่แพงว่างหรือเปล่าไม่รู้ว่า แม่แพงเขาว่างหรือเปล่า อ๋อมา ไม่ก็หนูมาทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์ในศูนย์คุ้มครองเด็กเผื่อแบบ อยากจะมาทำบุญบริจาคให้ครับได้ได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวบเข้าไปนะ ต้องถาม ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองถ้าว่างก็เดี๋ยวเขาก็น่าจะหลับเลย เชิญไปแล้วทุกคนเชิญไปแล้วนะเชิญไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเหมว่างหรือเปล่า อยากให้ไว้หนวดไว้เขาไว้แล้วครับมันไม่ขึ้นนะ ผมเป็นคนไม่มีหนวดนะทุกคน มันขึ้นยากอะ น่าจะไม่ว่างนะครับน่าจะเรียนอยู่ เห็นพี่จีนมาดูไลฟ์ด้วยอ่ะเหรอ อยู่หรือเปล่า อยากคว้าไปตรงนี้ <laughs> ดูละครต่อเลย อ่าใช่เดี๋ยวน้องน้ำไม่น่าจะว่างนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาไลฟ์ด้วย โอเค <laughs> ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เชิญการหน่อยดู เขาจะว่างหรือเปล่าครับ อ่ะก็วันนี้แหละมามาคุยเรื่องละครนะครับผมก็ยังไงก็ฝากดูกันนะ เดี๋ยวมันก็สนุกขึ้นเรื่อยๆวันนี้ อี พี ห้าใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยววีคนี้ก็จบที่ อี พี ที่เจ็ดเนาะ พับจีไหมพี่ใช่ครับตอนนี้ไม่มีตี้ครับผม อยากเล่นอยู่ อยากดูตอนพรุ่งนี้แล้วค่ะติดหนักมากขอบคุณมากนะครับ ฝากดูด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ไปเจอกันที่เยาวราชเออเห็นเห็นมันจะมีไลฟ์ไลฟ์ประมาณสองทุ่มปะ ของทางช่องนะครับผมก็น่าจะเป็นแบบไลฟ์ก่อนเข้าละครอะไรอย่างเงี้ย พี่โดขอไปตักข้าวมากินแป๊บ คืออะไรเอ่ย คือกินไปแล้วก็ดูไปเงี้ยเหรอ เฝ้าหน้าจอตลอดติดอุ้มรักมาก <laughs> ขอบคุณมากครับ มีกี่ อี พี เหรอครับ น่าจะสิบเจ็ด อี พี นะ ละครสนุกมากน่ารักแต่ไม่ชอบนิสัยพีม เดี๋ยวรอรอดูไป <laughs> รอดูไป อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ว่าว่าได้แต่อย่าด่าแรงแล้วกันนะ ดูรายการพี่อยู่งานในทีวี สวัสดีครับพี่เต้ครับ แต่นี่มันเป็นรายการต่อใช่ไหมของสตาร์แคมป์ปะที่ที่ไปบ้านผมนะ นั่นแหละแวะมาทักทายเฉยๆเดี๋ยวเขาไปละ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้มาดูใหม่นะ พี่โดจะไปร้องเพลงที่เยาวราชใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เน้นกินดีกว่าไปเยาวราชพรุ่งนี้นะครับผม เรามีนักร้องไปหลายคนนะไม่ต้องห่วงนะครับผมแอดมินช่อง พี่โดมาหาหน่อยแปงสวัสดีครับพี่ ให้ไปหาที่ไหนคะ หรือให้ไปหาแน่ พรุ่งนี้ไปเยาวราชกี่โมง เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันครับผมยังไม่แน่ใจนะ แต่มีเวลานัดเจอกันหรอ ผมยังไม่เห็น อยากไปเจออยากไปเจอพี่โดที่เยาวราชใครว่างๆนะครับว่างๆก็ไปเจอกันได้นะ เน้นกินไม่เน้นร้องนี่ใช่ครับผมเน้นกินไม่เน้นร้อง แล้วมีนักร้องหลายคนตรงนี้ พี่พิมพ์รู้จักพี่บอยไหมคะรู้จักครับแต่ต้องถามว่าบอยคนไหนนะบอยไหน เทปเก่าใช่ไหมคะยังผมสั้นอยู่เลยใช่ครับตอนนั้นไปถ่ายตอนช่วง อ่า ปิดกล้อง ปิดกล้องฟ้ามิตะวันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ส่วนมากเวลาผมแบบถ้าผมไม่มีละครต่ออะไรเงี้ยผมจะตัดผมสั้น เจอคุณคุณสวยมาคนให้ <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมใส่ใส่ใส่ทุกตัวแล้วนะ ง่วงไหมคะยังไม่ง่วงครับผม ไหนพี่จีนมาแล้วอ่ะเดี๋ยว เชิญพี่จีนมาคุยแป๊บหนึ่งนะดูว่าพี่จีนจะว่างหรือเปล่า พี่ชื่อพี่โดนัทใช่ไหมคะ พี่ชื่อพี่โดนัทจะใช่ครับ อ่านี่ไงครับ
อะไรครับเนี่ย
ทำไมตาเต็มจังอะ
โดนนะโดนนะแป๊บนึง ขอใส่หูก่อน กำลังดูโดนัทอยู่น้ำยังไม่อาบเลย
ทำไรอ่ะวันนี้ ถ่ายละคร
ไม่ได้ถ่ายวันนี้ไปทำรายการมา
โอ้
โป๊ปะวะ ไม่โป๊เออโอเคได้อยู่
ที่ก่อนเข้า หัวเธอมาก
อะไรนะ อะไรนะ หมายถึงเมื่อกี้ที่เธอผมสั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าหัวเรากระเซิงมาก
หูไม่ดี อ๋อนอนอ่ะ พักเถอะ
คุณน้าคนสวย
สวัสดีค่ะทุก
บอกว่าคิดถึงจัง
อุ๊ย โอ๊ยสวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวล่าสุดไม่ได้ชื่อแพนด้าเด้อ จะไปอยู่กับอะไรนะ แต่อิน อุ๊ยทรงผมคล้ายๆเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใช่ก็ผมตัดข้างๆมันสั้นไงมันไม่ยาว
ทรงผมนี้นะคะผมก็ตัดล่าสุดตอนที่ผมอยู่ม ห้า
เมื่อก่อนเป็นคนชอบ
เอฟซี
ไว้หน้าม้าเว้ย ผมนี่นำเทรนหน้าม้านะเอาจริง
ใช่หรือเปล่ามันต้องมีหลักฐานมายืนยันนะโดนะ
ๆตอนตอนประมาณมสามผมก็เริ่มไว้แล้วหน้าม้า
แบบก็คือข้างหลังก็คือเกรียนใช่ปะแล้วก็มีหน้ามาแค่กระจุกนี้เพราะว่าเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ใช่
แปลกๆปะ
เหมือนแบบเขาเรียกว่าข้างๆมันจะ undercut ใช่ไหมขึ้นแบบสูงๆเกรียนๆตรงนี้หน่อย
อืม อืม
แล้วสูงๆแล้วก็จะไว้ผมหน้าม้า
ทุกคนคิดภาพตามนะคะ
มันน่าตลกตรงไหน
เขาหล่อเขาล่อแหละเขาได้โอ้เขาได้อยู่ละ แล้วทำไมแฟนคลับทุกคน นอนดึกจังเลยคะ ไหนขออ่านคอมเมนต์มั่ง
ดูละคร
ละครสนุกไหม อุ้ยจิมเมาโดอ่ะจิมเมาโดอ่ะ
อ่ะ
อุ๊ยเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่าโดนัทจะพาพวกเราไปทำอะไรกันต่อเนี่ย ไปชมกันได้เลยค่ะ ในรายการ Star ค่ะ
แค่เสียงก็
อุ้ยทุกคนคะผู้ชายถอดเสื้อค่ะผู้ชายถอดเสื้อค่ะ ผู้ชายถอดเสื้อค่ะ
ดังนั้นผม
เอ้ยแต่พอตัดผมแบบนั้นแล้วดูเด็กมากอ่ะ
ใช่ถ้าตัดท่านก็คือนะ
อันนี้คือหมาเธอหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่น้องหมาบ้าน
ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มัน น้องเสียไปเยอะแล้วอ่ะ รุ่นใหม่ๆนี่แทบไม่รู้จักนะไม่ได้กลับบ้านเลย
ทำไมน้องไปดาวหมาแล้วเหรอ
นี่ผมดู
แล้ว
สมัยตอนผมอยู่มอันนี้มอะไร นี่ผมหน้าม้า เอ้านี่เห็นไหม
โอ้ย ไม่น่าโตเลยอ่ะ
แกหน้าม้านะบอกเลย
ไม่น่าโตเลยเนาะทุกคนว่าปะ
นี่มสามมสาม
แล้วแต่ตอนนี้เขาเขาเป็นพ่อพิมพ์ไปแล้ว
อันนี้มสามนี่มสามดูหน้าผม
อุ้ยทำไมน่ารักจังอ่ะ อันนี้คือเข้าวงการอย่าง
เข้าแล้วอันนี้น่าจะหลังจากประกวด
เขาเป็นคนฮอตเขาเป็นคนฮอตนะคะ โรนัทเป็นคนยิ้มยิ้มแล้วแบบ โลกสดใสเนาะเป็นคนยิ้มยิ้มดีอ่ะ แม่บอกว่าโดนัทโดนัทดูเด็กมาก
ใช่
แม่จะไปเก็บเห็ดกับโดเหรอ
ปกติแม่เก็บแล้วไง
อ๋อ
แม่ชอบเก็บเห็ดชอบ นาแล้วก็ไปเก็บ
บ้านโดบ้านโดอยู่หางดง
นิวนิว
ใช่ปะใช่ปะ
เขาบอกว่า พี่ไก่ จีนฉันมีตอนปีแต่อยากดูปะ
อะไร ฉันมีตอนปีหนึ่งเธออยากดูปะดูใครโดปีดูโดปีหนึ่งหรือว่าไก่ปีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่ง
ตอนนี้ก็มัน
บ่ายสาม
บ่ายสามคิดว่าจินจะไปช่องบ่ายสาม
แต่นั้นน้องโดเด็กมาก
แม่เมา แม่ฉันเมาเธอ
ดูโอ้เด็ก
ผมมันสั้น ผมมันสั้นไง
ผมมันสั้นไงแม่
ก็คือตอนนั้นก็คือแบบพอปิดกล้องฟ้ามีตะวันใช่ไหมตัดสั้นเลย
อุ๊ยข้าวซอยเหรอน่ากินจัง ไม่เคยไปเชียงใหม่เลยต้องไปสักทีละ
อ้าวไม่เคยไปเชียง
ไม่เคยไปเลยพอจะไปตอนนั้นก็โควิดก่อนแล้วพอโควิดเปิดปุ๊บก็ทำงานทำงานทำงานก็ไม่ได้ไปเชียงใหม่ เดี๋ยวต้อง ต้องเอ่อมีไกด์เป็นโดเพราะว่าโดเป็นคนที่นั่น
ผมคนเชียงใหม่ไม่ได้อยู่
อ้าวแล้วคุณอยู่ที่ไหนอะคะ
ครึ่งชีวิตแต่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ย
<laughs>
มีหลายคนถามนะ ต้องไปเที่ยวไหนผมไม่รู้ครับตอบเลยว่าไม่รู้ครับผม
ไม่เป็นไร search เอาก็ได้แล้วก็ไปพร้อมกัน ขออ่านคอมเมนต์บ้างแพนด้ามีแต่แพนด้า คุณจินยิ้มสดใสนะคะขอบคุณค่ะ พี่คนสวยไปอาบน้ำได้แล้วนะคะดึกแล้วเดี๋ยวไม่สบายเอา
อุ๊ย
คือหนูอะขับรถทั้งวันใช่ป่ะทุกคนแล้วก็เพิ่งจะได้มาถึงคอนโดตอนประมาณสามทุ่ม แล้วก็ดูละคร ยาว
พูดเหนือ พูดพูดเป็นอยู่ครับ
ๆเหนือ แม่โดพูดแบบเนี้ยค่ะทุกคนเมื่อกี้ เหนือ
อืม
โอ้ไม่นอนกันเลยทุกคน พรุ่งนี้ไปเยาวราชกันเด้อใครว่างไปหาเด้อ อุ๊ย ห้าทุ่มขนตาเธอยังงอนอยู่เลยเป็นคนขี้งอน
ใช่ พรุ่งนี้ไปเจอกันเยาวราชนะครับถ้าใครอยากไปเจอนะก็มีนักแสดงหลายคนนะครับที่ไปกัน ประมาณประมาณกี่โมงนะทุ่มครึ่งปะ อันนี้
ราวๆหกโมงถึงทุ่มไม่แน่ใจประมาณนี้
ประมาณหก ประมาณเวลา
เดี๋ยวโดจะไปแบบว่าลำไทยเก๊ก
ใช่เดี๋ยวรำให้แล้วก็ให้คนอื่นเขาร้อง เพราะถ้าร้องเนี่ย ไม่น่าจะมีคน
คุณร้องดีกว่าคนอื่นเขา เดี๋ยวลำด้วย
รำไทยเก๊ก ไหนพี่หมูพี่หมูพี่หมูสวัสดีครับ
ไหนอะทำไมเห็นนะ
คุณหมูภูดิต
ไหนเอาพี่หมูไม่หลับไม่นอนดูละครพวกหนูหรือเปล่า ดูสตาร์แคมอยู่จ้าโดน่ารัก เขาน่ารักเขาตัดผมสั้น
ชอบมาก
พี่โดลำพี่จีนร้อง ตลาดแตกแล้วบอกก่อน
คุณก็ร้องได้อยู่หรอ
เน็ตเน็ต
แบตจะหมดแล้ว แจ้งเตือนแล้ว เดี๋ยว นี่ทุกคน
นี้ กับ
ได้ยินปะฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหลได้ยินได้ยินค่ะได้ยิน
เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อกี้เห็นเห็นปะที่มันแบบฟุบ ไฟตก
เมื่อกี้ไม่ฟึบเมื่อเมื่อกี้แบบ อย่างเงี้ย